ตำนานของหลวงพ่อเมี้ยนพุทธสิริ ท่านมีสมณศักดิ์เป็นพระครูพุทธสิริวัฒน์ ที่วัดโพตำบลกบเจาอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งชาวบ้านมักจะเรียกกันติดปากว่าวัดโพกบเจา ด้วยความเมตตากรุณาที่หลวงพ่อมีต่อศิษยานุศิษย์ ทำให้เกิดตำนานความเป็นมาอันยาวนานตั้งแต่สมัยบิดาของท่าน ตามตำนานกล่าวไว้ว่าท่านเป็นบุตรของนางม้วนและนายแก้วซึ่งเป็นแพทย์แผนโบราณที่มีชื่อเสียงในละแวกบ้าน เรียกว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องมาให้หมอแก้วปัดเป่ารักษา จนชาวบ้านตั้งฉายากันว่าหมอเทวดา หลวงพ่อท่านเป็นบุตรคนที่สามของตระกูลเกิดโภคทรัพย์ ซึ่งมีพี่น้องทั้งหมดเก้าคน ท่านเกิดปีมะเสงเดือนยี่ วันพฤหัสบดี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในรัชสมัยของสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ในฐานะท่านเป็นทายาทของหมอที่มีชื่อเสียงในด้านการรักษาแผนโบราณ ก็ทำให้หลวงพ่อท่านมีความคุ้นเคยกันดี กับสมุนไพรใบยาต่างๆ ตั้งแต่ท่านยังเด็ก ประกอบกับนิสัยที่ชอบศึกษาหาความรู้ ช่วยบิดาเป็นลูกมือในการหยิบยูกหยิบยามารักษาคนป่วย จนมีความชำนาญ ในการที่จะรู้ว่าตัวยาใดรักษาโรคชนิดใด หรือใบยาอะไรสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง บางครั้ง พอมีคนมาหาหมอ มาหาบิดา เพื่อมาขอยา ยังไม่ทันที่จะพบหมอ เด็กชายเมี้ยน ก็สามารถที่จะหยิบยาให้ถูกต้อง กับโรค จนบิดาต้องชมเชยในความจำของเด็กชายเมี้ยนเป็นประจำเนื่องจากความสนใจในเรื่องราวของการรักษา และสนใจในเรื่องศาสตร์ต่างๆ ทั้งในเรื่องของธรรมะ บิดาของท่านก็เลยสนับสนุนให้เด็กชายเมี้ยนบวชเป็นเณร เพื่อศึกษาหาความรู้โดยตรงที่วัด หลวงพ่อเมี้ยน ท่านก็เลยได้บวชเณร ตั้งแต่อายุสิบเก้าปี ที่วัดดาวดึงส์กรุงเทพมหานคร พอท่านอายุได้ยี่สิบปี ผู้ชายไทยต้องเกณฑ์ทหาร แต่ในสมัยนั้นพระเณรได้รับการยกเว้นไม่ต้องรับการเกณฑ์ทหาร แต่หลวงพ่อกลับอยากจะเป็นทหาร ท่านก็เลยสึกออกมาเพื่อเกณฑ์ทหาร แต่ทว่าไม่ได้เป็น เนื่องมาจากปีนั้น ทางราชการรับทหารน้อยเพียงหกสิบคนเท่านั้น และประกอบกับหลวงพ่อท่านก็มีร่างกายที่เล็กไปหน่อย หลังจากที่หลวงพ่อท่านพลาดจากการเป็นทหารในช่วงนั้น หลวงพ่อท่านก็ต้องสูญเสียโยมบิดา ท่านก็เลยบวชอุทิศส่วนกุศลให้แก่โยมบิดาผู้ล่วงลับ โดยที่พระครูธรรมโชติเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระครูหลิมวัดโพบางบานเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนาน ของหลวงพ่อ แห่งวัดโพตำบลกบเจาอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และที่วัดโพนี่เอง ที่อาจจะกล่าวได้ว่า เป็นวัดที่มีการช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับการเจ็บป่วยจำนวนมาก เดือดร้อนมาหาหลวงพ่อเมี้ยน และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาของผู้ที่เจ็บป่วย ทำให้เกิดเรื่องราว ความเชื่อของแต่ละบุคคล ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ เพื่อมาหาหลวงพ่อเมี้ยน
คือว่าคืนนั้นผมกลับมาจากที่บ้านเพื่อน แบบดึกแล้วอ่ะแล้วมีรถเก๋งคันหนึ่งคือว่าเขาเมามาแล้วเขา แบบว่าวิ่งผิดเลนมาหาผมอ่ะแล้วผมก็พยายามหลบลงไปข้างเลนแล้วเขาก็ยังแบบไปชนผมอีกไปชนผมหลังจากนั้นเขาก็พาผมไปรักษาโรงพยาบาล พอไปรักษาจากโรงพยาบาลผมอยู่โรงพยาบาลเดือนฝ่าแล้วก็แบบก็ไม่ดีขึ้น ไม่ดีขึ้นก็มีแบบว่ามีคนแถวบ้านผมอ่ะคือว่าญาติญาติกันนะเขามาหาหลวงพ่อที่นี่ แล้วเขาก็หายกลับไปแล้วเขาก็แนะนำให้ผมมาผมก็เลยมา มามาหาหลวงพ่อดูก็ มาครั้งแรกก็รู้สึกศรัทธาหลวงพ่อก็ดีขึ้นนะ ผมก็เลยแบบว่า ญาติโยมแถวนี้เขาบอกให้ผมมาแบบว่าถ้ามาอยู่แล้วอยู่กับหลวงพ่อแบบว่ารักษาบ่อยๆจะหายไวผมก็เลยมา มาตามเขาที่แนะนำมา
หลังจากที่หลวงพ่อท่าน ได้บวชที่วัดโพแล้ว ท่านก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยสมุนไพรต่างๆ จากตำรับตำราของโยมพ่ออย่างจริงจังมาโดยตลอด และท่านก็ได้ฝึกจิตภาวนาอย่างเคร่งครัด ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ในสมัยที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มอยู่ ท่านได้มีโอกาสไปศึกษาวิชารักษาโรคต่างๆมาจากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าหลวงพ่อปาน ท่านเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมและยังทรงวิทยาคมเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อปานท่านได้ถ่ายทอดวิชาการใช้มีดหมอตามตำนานกล่าวไว้ว่าการใช้มีดหมอนั้นต้องรู้เคล็ดวิชา ต้องรู้สมมุติฐาน ว่าโรคนั้นอยู่ที่ไหน หมอโบราณ ท่านเคยบอกไว้ว่า ทุกข์อยู่ที่หัวกลัวอยู่ที่ใจไข้อยู่ที่ท้อง ตามธรรมดาคนเรานั้น มีเรื่องร้อยแปดพันประการ ที่ต้องคิดอยู่เสมอเมื่อคิดมากไปก็ทำให้เกิดอาการเครียดทางประสาท ทำให้ปวดหัวอารมณ์หงุดหงิด อาจจะผ่านเป็นโรคประสาทได้ นี่คือ ทุกข์อยู่ที่หัวกลัวอยู่ที่ใจ และประการสุดท้ายที่ว่า ไข้อยู่ที่ท้องนั้น จะเห็นได้ว่าโรคส่วนใหญ่ มีสมุติฐานอยู่ที่ท้องเป็นส่วนใหญ่ คิดมาก กรดแก๊สในกระเพาะอาหาร ก็มาก พานจะปวดท้อง มากๆเข้าก็ทำให้เป็นโรคกระเพาะเหล่านี้เป็นต้น การรักษาของหลวงพ่อท่าน จะศึกษาเกี่ยวกับสมุติฐานของโรคจากจุดใหญ่ๆไปหาจุดเล็กๆโดยเฉพาะการให้กำลังใจนั้นสำคัญมากสำหรับผู้ป่วย บางคนถึงกับแบกหามกันมาหาหลวงพ่อ ท่านก็เอามีดกดกดกดเอาน้ำมนต์มาพรมพรมพรมให้ ก็กลับเดินได้เป็นอย่างนี้บ่อยๆหลวงพ่อท่านก็มักจะบอกว่า ก็ไม่เป็นอะไรมากนี่เดี๋ยวก็หาย
แบบเกิดอุบัติเหตุฮะไปกับรถบรรทุกสิบล้อตอนนั้นเอาอิฐไปส่ง เขาให้เป็นแผนที่ให้ <laughs> ไปทั้งผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ทีนี้ว่าไปถึงที่เกิดเหตุ ผมยังไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรได้ยินเสียงรถมันชนกันโครมโครมผมตื่นขึ้นมาทีมันก็ ผมติดอยู่ในรถแล้ว ติดอยู่ในรถ
แล้วออกมาได้ยังไงครับ
ตอนนั้นเขาพากันมาช่วยงัดออกฮะคนคิดว่าผมตายนะเพราะเลือดตรงหัวนี่ก็แตกนะเย็บไม่รู้กี่เข็ม แล้วก็ปากนี่อีก ยังมีรอยเย็บ เลือดเต็มข้างหน้าแล้วก็ขานี่ ตอนนั้นผมคิดว่ามันจะเดินไม่ได้แล้วเพราะใครมาเห็นก็บอกถ้ามึงเดินได้นี่ก็ เก่งแล้วขณะหมอที่โรงพยาบาลที่ผมไปเข้ามานะ
การเวลารักษานั้นประมาณ
สี่เดือนเดินได้ฮะ
สี่เดือนนั้นได้
ฮะแต่แผลยังไม่หายดีนะ สี่เดือนนี่ผมใช้ไม้เท้าลงมาเดินข้างล่างได้
วิธีการรักษาของหลวงพ่อเมี้ยน ที่ท่านมีต่อผู้ที่เดือดร้อนเจ็บไข้ได้ป่วยนั้น นอกจากการที่ท่านจะให้การช่วยเหลือในเรื่องของยาสมุนไพรแล้ว ท่านยังมีน้ำมนต์ ชานหมากมีดหมอและไม้ การรักษาของหลวงพ่อเมียนนั้น เคยมีคณะแพทย์ได้นำเอานักเรียนฝึกหัดแพทย์ไปศึกษาที่วัดแล้ว เกี่ยวกับสมุนไพรที่หลวงพ่อใช้ แจกจ่ายให้แก่ผู้ที่ต้องการ คณะแพทย์ก็ยังยอมรับในสมุนไพรดังกล่าว
เอาเหตุการณ์มันก็ออกไปซื้อของจะทำธุระที่บ้านนะ ทีนี้ผมก็ขี่มาทางถึงโค้งเขมาปั๊บเนี่ยก็หลบน้ำมันพอหลบทางโค้งปั๊บก็แถก็ไปหาโค้งเขามอเตอร์ไซค์วิ่งก็ข้ามข้ามเลนไปพอข้ามเลนไปปั๊บเนี่ยไอ้รถรถเมล์สองศูนย์สามจังหวัดนนท์วิ่งสวนทางมาผมก็เลยหักไปไม่พ้นคืบเดียวก็ชนล้มพอชนล้มไปผมก็ไม่ได้สติตอนนั้นก็ล้มไปในรถนะรู้ว่าล้มมันล้มแรงไปก็ ไปโดนรถแท็กซี่อีกสองคัน ก็เสียไปสองสามหมื่นนะค่าใช้จ่ายนะก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลนั่งเก้า สิบห้าวัน ก็ไปเข้าเฝือกผมทีนี้คนข้างเตียงบอกว่าหลวงพ่อเมี้ยนน่ะวัดโพธิ์กบเจ้ารักษาเก่งโรคกระดูกอ่ะผมอยู่ได้สิบห้าวันพอดีผมก็เลยกลับมา มาถึงหลวงพ่อวันที่สิบเอ็ด มาถึงท่านนั้นก็ตัดเฝือกให้ผม แล้วท่านก็ประสานกระดูกครับเอาเชือกตีประสานกระดูกเข้าเฝือก นี่ผมข้างก่อนผมมาเดินไม่ได้เลยนะ บวมหมดทั้งข้างเลยนะบวมหมดเลยเดินไม่ได้ถ้ามารักษาอยู่ที่นั่นประมาณสัก เดือนฝ่าผมก็เดินได้ระยะเนี้ย เดี๋ยวก็อาการก็ดีขึ้นมากแล้ว นี่ค่อนข้างจะหาแล้วหลวงพ่อบอกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้
หลวงพ่อเมี้ยนแห่งวัดโพ ตำบลกบเจาอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือที่หลายๆท่านเรียกว่าวัดโพกบเจา ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการให้หลวงพ่อเมี้ยนท่านรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยความเลื่อมใสศรัทธาจนเกิดตำนานต่างๆมากมาย ตามตำนานกล่าวไว้ว่าหลวงพ่อท่าน ชำนาญในการที่จะช่วยรักษาบรรเทาผู้ที่เจ็บป่วยโดยโรคกระดูก ดังจะเห็นได้จากไม้เท้าค้ำยันจำนวนมากที่ทางวัดต้องทยอยบริจาค ให้แก่โรงพยาบาล เนื่องจากคนที่ใช้ไม้เท้ามารักษาเมื่อหายก็ทิ้งไม้เท้าถวายหลวงพ่อไว้
ความจริงเนี่ย ในตำบลกบเจาเนี่ย ที่ช่วยกันมาต้องเรียกกำนันมาช่วย ถ้าถ้าพูดถึงในด้านการพัฒนาถนนหลังวัดเนี่ย สำเร็จได้เพราะ กำนันกับ ก็อาตมาเองเนี่ยช่วยกันสองคน
ช่วยหาทุน
หาทีแรกก็ ติดต่อกับชาวบ้าน ถนนนี่มันได้มันได้เปล่าๆไม่ได้เสียเงินเลย เป็นแต่เพียงว่าขอแรง จาก หน่วยราชการทางจังหวัดเอาเป็นรถเป็นอะไรเรามาช่วยกันทำแล้วชาวบ้านทำ ถ้าชาวบ้านทำไม่ไหวก็ต้องอาศัยหน่วยราชการเพราะว่าเราไม่มีรถ ไม่มีอะไรต่ออะไรทำเรื่องของถนนถึงได้สำเร็จได้นะถนนหลังวัดเนี่ย
ถนนหลังวัดนี่มีชื่อไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
<laughs> ครับ
คือคือคือไม่ยอมตั้งชื่อ
ครับผม
คืออาตมาเองก็ไม่อยากตั้งไม่อยากจะตั้งกำนันเขาจะให้ตั้งนายอำเภอจะตั้งก็ไม่เอา ไม่เอาตั้ง
ครับ
ของของรัฐบาลก็ไม่ใช่ของเรา
ครับ
เราเป็นแต่เพียงช่วยกันให้มันเสร็จกันไปเท่านั้นแล้วก็โน้นเข้าบ้านฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งโน้นก็เดินตลอดตำบล
ครับ ครับ
แล้วก็ยังจะเชื่อมเหมือนกับตำบลอื่นๆไอ้ที่คันกั้นน้ำอะไรต่ออะไรเนี่ยช่วยกันมาตลอดเลยกับกับกำนันผู้ใหญ่บ้านใครเป็นกำนันก็ตาม ส่วนมากมักจะเข้ามาในในในทางวัดเนี่ยจะต้องมา มาคลุกคลีตีโมงกันอยู่กันในวัดเนี่ยมีเรื่องอะไรก็คุยกันอยู่ในวัดเนี่ย
ครับ
จะเอาอะไรก็ช่วยกันช่วยกันจนเด็กกันไปเป็นเรื่องเรื่องเรื่องนี่พัฒนาชุมชน
ครับก็ ครับก็อย่างที่เขาว่าใช่ไหมครับว่า วัดช่วยคนคนช่วยวัดใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ครับ
ช่วยกันมาไม่รู้ใครคลุกคลีตีโมงกันมา
นอกเหนือจากที่หลวงพ่อท่านได้ช่วยเหลือบรรดาผู้เดินทาง มา ท่านได้ช่วยจำนวนมาก โดยที่ท่านไม่เคยที่จะคิดค่ารักษาพยาบาลใดๆเลยแม้แต่น้อย แต่ด้วยความศรัทธาที่สาธุชนจำนวนมากทั่วสารทิศ ทำให้หลวงพ่อท่านมีโอกาสที่จะพัฒนาวัดโพกบเจ้า
ครับโครงการที่หลวงพ่อจะสร้างต่อไปนั้นมีอะไรบ้างครับ
ก็ เห็นเห็นจะเป็นวิหาร วิหารเนี่ยที่ที่จะทำกันนี่ เพื่อเอาไว้ให้เป็นศักดิ์ศรีของวัดอย่างหนึ่งแต่ว่าก็งบประมาณ ในงบประมาณในที่จะจะทำมันก็กะกันไว้อยู่ในเราประมาณ ไม่แปดล้านก็สิบล้านนั่น
วิหารที่ใช้นี่นะครับที่สร้างนะครับเพื่อไปใช้ใน อะไรครับ
เออใช้ในกิจการของพระศาสนาบ้างแล้วเก็บไว้ถาวรวัตถุ ของเก่าแก่เนี่ยเพื่อจะเป็นอนุสรณ์ คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์เนี่ย
รวบรวมนะครับ
เนี่ย
รวบรวมถาวรวัตถุแล้วก็ของเก่า
เนี่ย อ่า
ของวัดที่เก็บไว้ใช่ไหมครับไว้ในสถานที่เดียวนะครับ
อ่า อ่า
ครับ นอกจากนั้นนอกจากสร้างวิหารหลวงพ่อจะสร้างอะไรต่อครับ
สร้างวิหารแล้วก็ก็เห็นจะเป็นเรื่องของปลีกย่อยเฉพาะสำหรับวัดนี่แหละก็เป็นเรื่องของปลีกย่อย แล้วก็นี่ก็ ก็เห็นจะเป็นการซ่อมแต่ละมากแล้วต่อไป
ปฏิสังขรณ์นะครับ
ปฏิสังขรณ์ซ่อมนะ
ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเมี้ยน ท่านได้สร้างถาวรวัตถุต่างๆมากมายในวัด เมื่อผู้ที่มีโอกาสเดินทางไปที่วัดก็จะเห็นสิ่งก่อสร้างต่างๆได้ถูกสร้างขึ้นอย่างมีระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และนอกจากการสร้างถาวรวัตถุการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้ว ด้วยความมีเมตตาจิตแรงกล้าของหลวงพ่อเมี้ยน ท่านก็ยังมีโครงการที่จะช่วยเหลือสังคม ในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันแก่เด็กและโครงการอื่นๆอีกหลายโครงการ
เรื่องโครงการครับ
เออ
ที่หลวงพ่อจะช่วยเด็ก เรื่องอาหารของเด็กนะครับ
นะ
หลวงพ่อจะช่วยในลักษณะไหนครับ
ก็ช่วยแบบนี้อ่ะแบบแบบเท่าที่ที่เรามีอยู่นี่ แล้วก็เรายังพอมีที่จะช่วยเขาได้เราก็ช่วยกันไปตามสภาพเนี่ยนะ
ครับ
ตาตามสภาพที่เรามีบางวันมันก็ อ่ามีการที่เราช่วยได้อย่างดีบางวันก็ ไม่อ่าบางวันก็ขาดเหมือนกันเช่นไม่ยังก็ว่า ชาวบ้านก็มาทำบุญกันขึ้นอะไรต่างๆขึ้นอย่างนี้ อาหารนั่นมันน้อยลงไป เราก็ต้องอาศัยไอ้อาหารที่เขามาทำบุญกันเนี่ยแต่ว่าบางทีก็ไม่พอเพราะเราไม่ได้กะเกณฑ์จากอาหารจากเขาเขาก็ไม่ได้เตรียมออกมา อันนี้มันเป็นสิ่งที่ขาดขาดเหมือนกัน
คือ อาหารเด็กปัจจุบันนี้ที่เราเลี้ยงนี้นะฮะประมาณ ห้าหกสิบ คนนะครับ ได้มาจากพระบิณฑบาต
ได้ได้มาจากบิณฑบาต
ครับแล้วก็เหลือจากฉันเช้าฉันเพลแล้วก็เลี้ยงเด็กใช่ไหมครับ
เลี้ยงเด็ก
ครับแล้วโครงการที่หลวงพ่อจะคิดตั้งไว้บ้างไหมว่าหลวงพ่อจะตั้งเป็นทุนนิธิ ให้กับเด็กอาหารกลางวัน
อันนี้ถ้าหากว่า ก็รู้สึกว่ามันจะไปไม่ตลอดเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราจะเลี้ยงกันให้ ตลอดไปคนที่จะทำงานต่อไปนี่เรายังหาไม่ได้ ก็เลยรับปากไม่ได้เหมือนกันว่าจะทำได้แค่ไหน เพียงไหนอันนี้มันเป็นขั้นเราทดลองทดลองกันดู ถ้าหากว่าถ้ามีโอกาสที่จะทำได้จะทำกันต่อไปมันเป็นโครงการอาหารกลางวันเด็กให้เป็นเงินมูลนิธิเกิดขึ้นสำหรับเลี้ยงเด็กเนี่ย
หลวงพ่อเมี้ยน หากท่านไม่ถูกนิมนต์ไปที่ไหนแล้ว โดยปกติท่านจะนั่งพิงหมอนอยู่ที่ข้างเสา ของด้านหน้าหอสวดมนต์ ซึ่งก็จะมีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาพบ และนมัสการท่านเป็นประจำ และโอกาสนี้ ทีมงานเปิดบันทึกตำนานของเรา จึงได้อาราธนาหลวงพ่อเพื่อให้พรแก่ผู้ชมรายการเปิดบันทึกตำนานด้วยครับ
เป็นอันว่า สิ่งเหล่านี้ที่กระทำกันกันนั้นสำหรับผู้ที่ได้ ดูโทรทัศน์ ที่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย เมื่อ เมื่อได้ดูแล้วแล้วก็ได้ยิน แล้วก็ว่า มันจะเป็นข้อคิด สะกิดใจอยู่ตอนหนึ่งว่า ว่าว่าดูดูโทรทัศน์แล้วบางทีก็จะเข้าใจแล้วว่าพอดูโทรทัศน์แล้วเป็นการที่ว่าบอกบุญ อ่าเป็นการบอกบุญ ให้ชาวบ้านได้กระทำบุญ แต่ไม่ใช่อย่างนั้น การที่ว่า อ่าเป็นอ่าการที่ว่าแนะนำชาวบ้านเนี่ย ให้ตื่นตัวและตื่นใจ แล้วก็ตื่นไปในชีวิตด้วยว่า คนเราที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย พอเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องสร้าง เราจะต้องสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตัวของเราเองเราก็ต้องสร้าง ไม่ใช่ทำลายตัวเราต้องสร้างตัว เพราะเหตุฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ที่บ้าน ก็ต้องสร้างบ้านเมื่ออยู่ที่วัดก็ต้องสร้างวัด เมื่ออยู่ในสถานที่ใดๆเราก็ต้องสร้างสถานที่ในนั้นๆจะเป็นสร้างที่บ้านก็ตามสร้างที่วัดก็ตาม อันนี้ก็ชื่อว่า ถ้าหากว่าผู้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดก็ได้ชื่อว่าเราสร้างบ้านของเราเพราะว่ามันเป็นตำบลเดียวกัน เป็นอำเภอเดียวกันเป็นจังหวัดเดียวกัน ถ้าหากว่าเราจะรวมมือกันอีกทีหนึ่งเราก็สร้างประเทศ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่มของประเทศนั่นเองเราก็ต้องสร้าง คราวนี้การที่ว่าจะสร้างสร้างกันได้อย่างไรเพียงไหนนั้น มันก็แล้วแต่สิ่งที่เราจะกระทำ เพื่อให้ความเหมาะสม สิ่งเหล่านั้นมันก็จึงจะเกิดขึ้นได้เอาละในฐานะที่ท่านได้ฟังแล้วนี้ แล้วก็ได้ได้แลดูอยู่นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญงอกงามไพบูลย์ ในสิ่งที่พึงปรารถนาแล้ว ก็ขอให้เป็นผลสำเร็จ ตามมโนรสความปรารถนาของท่านทั้งหลาย โดยการทุกๆท่านเทอญ